สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูแป้งอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูแป้งนะคะ จะพาเด็กๆ ไปดูวิธีแปรงฟันที่ถูกวิธีกันนะคะ เด็กๆ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ
มาเริ่มที่วิธีการแปรงฟันนะคะ วันนี้มาสอนวิธี Modify Bass Technique ค่ะ โดยวิธีการแปรงฟันนะคะ ควรแปรงฟันอย่างเป็นระบบ โดยเริ่มจากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้ายก็ได้ค่ะ โดยฟันก็จะมีหลายด้าน เพราะฉะนั้นเราควรที่จะแปรงฟันให้ครบทุกด้านค่ะ ขอเริ่มที่การแปรงฟันบน การแปรงฟันบนทั้งทางด้านแก้มและด้านเพดานปาก โดยใช้วิธีการขยับปัด ให้เอียงแปรงสีฟันเข้าหาเหงือกประมาณ 45 องศา ให้ปลายขนแปรงอยู่ในร่องเหงือก ออกแรงขยับไปมาเป็นระยะทางสั้นๆ 10 ครั้ง บิดข้อมือแล้วปัดแปรงลงไปทางด้านปลายฟันอีก 10 ครั้ง ขยับแปรงต่อไปทีละไม่เกิน 1 ซี่ฟัน ทำเช่นนี้จนครบทุกซี่ฟันทั้งทางด้านแก้ม และด้านติดกับเพดานปาก ด้วยวิธีการเดียวกันค่ะ ในฟันหน้าบนด้านติดกับเพดานปาก ใช้วิธีการตั้งแปรงขึ้น ให้ขนแปรงอยู่ในร่องเหงือก แล้วใช้วิธีขยับแปรงขึ้นลง อย่าลืมแปรงด้านบดเคี้ยวของฟัน โดยขนแปรงตั้งฉากขยับไปมา เป็นระยะทางสั้นๆ 4-5 ครั้งค่ะ การแปรงฟันล่าง ด้านแก้ม ด้านลิ้น และฟันหน้าด้านริมฝีปาก โดยใช้วิธีการขยับปัด ให้เอียงแปรงสีฟันเข้าหาเหงือกประมาณ 45 องศา ให้ปลายขนแปรงอยู่ในร่องเหงือก ออกแรงถูไปมาเป็นระยะทางสั้นๆ 10 ครั้ง แล้วบิดข้อมือปัดแปรงขึ้นไปทางปลายฟัน 10 ครั้ง ทำเช่นเดียวกันจนครบทุกซี่ฟัน อย่าลืมตั้งแปรงขึ้นในฟันหน้าด้านลิ้น และแปรงด้านบดเคี้ยว เช่นเดียวกับฟันบนค่ะ สุดท้ายควรแปรงลิ้นเบาๆ เพื่อทำความสะอาด และกำจัดคราบจุลินทรีย์บนลิ้นด้วยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ง่ายใช่ไหมคะ เด็กๆ อย่าลืมแปรงฟันด้วยนะคะ และสุดท้ายนะคะ คุณครูนะคะ ฝากถึงผู้ปกครองนะคะ ให้ผู้ปกครองช่วยดูและช่วยสอนเด็กๆ แปรงฟันนะคะ ถ้าจะดีนะคะ ช่วงวัยนี้นะคะ เด็กๆ ยังแปรงฟันยังไม่ได้นะคะ คุณครูก็อยากให้ผู้ปกครองนะคะ ช่วยเด็กๆ แปรงฟันให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ